Music Arms
วู้ฮู้ดีใจเว้ย แคทพี่
หึ
ผมซื้อเอฟเฟกต์มาใหม่ NUX MG-30 เป็นไง
อืม
มัลติเอฟเฟค พี่มีป่ะ
มีเหมือนกัน
พี่มีหรือเปล่า มัลติเอฟเฟค อะ
นี่เพิ่งซื้อมาเลย
พี่ใช้รุ่นอะไร
Neural DSP Quad Cortex
โอ้โหถ้าเป็นใช้ของแพง
ของมันดีต้องซื้ออยู่แล้วต้องซื้อมาใช้
ไม่จริงอะของผมของถูกก็ดีเหมือนกันไปวัดเลยไหม
ได้มาวัดกันเลยก็ได้
<laughs> ไปฟังกันดีกว่าครับว่าเอฟเฟกต์ multi นะครับถูกกับแพงมันจะต่างกันยังไงไปครับ สวัสดีครับผมอดิบครับ
สวัสดีครับผมแคทครับ
วัดกันเลยพี่วันนี้
มาเลยมาเลย
โอเค <laughs> วันนี้นะครับเราก็มากับหัวข้อแบบว่ามัลติเอฟเฟคราคาถูกกับมัลติเอฟเฟคราคาแพงเนี่ย เสียงมันจะต่างกันมากไหมนะครับหรือว่าจะต่างกันยังไงบ้างวันนี้เรามา test ในหัวข้อ amp simulator ของเขาต้องเกริ่นก่อนนะพี่ว่าแบบยุคนี้เนี่ย มัลติเอฟเฟคนะครับเป็นที่แบบค่อนข้างนิยม
แต่ก่อนแบบสมัยที่แบบ multi-effect มาใหม่ๆอ่ะอาจจะไม่ค่อยนิยมมากด้วยภาพจำที่ว่าเสียงมันไม่ดีเหมือนเอฟเฟกต์ก้อน
ครับผม
แต่สมัยนี้เขาพัฒนาระบบต่างๆแต่ละแบรนด์เขาทำแข่งกันจนแบบว่าเทียบกับเอฟเฟกต์ก้อนได้แล้ว
ครับเหมือนแบบว่ามีความใกล้เคียง
ใช่
มากขึ้นกว่าเดิม
แต่ข้อดีคือได้เรื่องความสะดวกสบาย
เรื่องความสะดวกสบายนี้
ไม่ต้องจัดบอร์ดใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับผมแอมไม่ต้องพกแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่
ก็เหตุผลพวกนี้ที่แบบทำให้มัลติเอฟเฟคเป็นที่นิยมเนาะก็ผมก็เห็นเยอะนะพี่แบบไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรือว่าจะเป็นแบบนักดนตรีที่เล่นตามร้านอาหารเล่นกลางคืนอะไรเงี้ยเขาใช้กันเยอะมากนะครับโอเคเข้าเรื่องดีกว่าพี่วันนี้พี่แคทเตรียมรุ่นอะไรมาพี่
ใช่ อืม ใช่ พี่เตรียม Quad Cortex นี่ มาเลยนี่
หน้าตาฮาหรูฮาหลา
ใช่
ครับผมของผมก็ NUX MG-30 ครับนี่ครับอันนี้ของที่ผมเตรียมมานะครับ NUX MG-30 ราคาก่อนพี่ของพี่เท่าไหร่
75,000 บาทครับ
แล้วของผมอะพี่
9,900 บาท
โอเคครับผมก็ราคาเนี่ยต่างกันเรียกได้ว่าลิบลับ <laughs> ก็การทำงานของ Neural เนี่ยก็ตัวนี้จุดเด่นของเขาคือสามารถทัชสกรีนได้
ใช่
ใช่ไหมพี่แล้วก็แบบการเรียง Signal Chain อะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่าแบบโหละเอียดมาก
ใช่ก็คือตัวจบของยุคนี้เลย
สามารถ ใช่ครับผมส่วนตัวนี้นะครับ MG-30 เนี่ยก็การใช้งานก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับก็มี Signal Chain ให้เราปรับเรียงเอฟเฟกต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีก้อน
ใช่
Modulation ต่างๆรวมถึงแอมป์กีตาร์รุ่นดังๆหรือรุ่นที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยก็มีอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่
โอเควันนี้นะครับในการ test ของเราเปรียบเทียบนะครับเราจะเทียบทั้งหมดแอมป์3รุ่นดังนะครับ Fender Style นะครับ Marshall Style และ VOX Style และคนที่เป็นคน test นะครับแน่นอนว่าต้องเป็น พี่แคทอีกแล้วนะครับโอเคผมไม่อยากพูดอะไรมากนะไปฟังเสียงกันดีกว่าครับ
ครับผม
โอ้โห ไม่ว่าจะเป็น Queen นะครับ Bohemian Rhapsody นะครับ หรือว่าจะเป็น UFO Rock Bottom นะครับ พี่แคทนี่ก็เก็บเรียบเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ มาเข้าเรื่องดีกว่านะครับพี่ก็เมื่อกี้เปรียบเทียบทุกคนก็ได้ฟังไปแล้วแหละ
ครับผม
ผมถามความรู้สึกคนเล่นดีกว่า ว่าคนเล่นเนี่ยเขารู้สึกยังไง เอฟเฟกต์ multi ราคาถูกกับเอฟเฟกต์ multi ราคาแพงในแบบสไตล์ amp ที่มันเป็นสไตล์เดียวกัน
ก็อย่างแรกเลยเป็นเรื่องเนื้อเสียงเลยครับเนื้อเสียงก็ถ้าเกิดเราใส่หูฟังเล่นหรือว่าฟังออกลำโพงมอนิเตอร์ที่มีความแฟลตสูงเนี่ยเราจะได้ยิน character เสียงชัดเจนเลย amp เดียวกันแต่ว่าเนื้อเสียงเนี่ยที่ออกมาเนี่ยการประมวลผลของตัวเอฟเฟกต์อะทำออกมาได้ต่างกันด้วย range ราคาด้วยแบรนด์ด้วยต่างๆด้วยคือเขาออกแบบมาได้ต่างกันพอสมควร
อืม ครับผม
อย่างตัว New X เนี่ยก็ถือว่าไม่เร็วเลยนะถือว่าแบบเสียงดีเลยแต่พอเรามาเทียบกับตัว
อืม
Neural เนี่ย มันจะได้เนื้อเสียงที่มันมีความเป็นธรรมชาติเหมือนเอฟเฟกต์จริงๆมากกว่า
เหมือนกับว่าแบบการประมวลผลของเอฟเฟกต์ multi ที่มันราคาแพงเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปตามราคาทุนของสินค้าที่เขาใช้อะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่
ก็เพื่อนๆลองแบบนึกภาพคร่าวๆประมาณว่าเราดู YouTube อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราแบบกด HD กับไม่ได้กด HD อะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีความ
ความคมชัดอะไรพวกเนี้ย
คมชัดมันก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าแบบบางคนเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ multi ราคาถูกอะไรเงี้ยพี่แต่ว่าแบบปรับเก่งเลยแบบว่าฟังเพลงมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วรู้ว่าโทนเสียงเนี่ยมันควรจะเป็นประมาณไหนนะครับ
อ่า
ผมก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเค้นศักยภาพของมัลติเอฟเฟกที่ราคาถูกออกมาได้แบบดีเลย
ใช่ ใช่ก็คือพวกนี้มันจริงๆมันต้องไปปรับแต่งด้วยถึงจะรีดประสิทธิภาพของตัวสินค้านั้นๆออกมาใช้ได้เต็มประสิทธิภาพครับ
ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนว่าพวกมัลติเอฟเฟกที่มันราคาสูงเนี่ยก็จะต้องแลกมากับฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่
การใช้งานที่มันยืดหยุ่นหลากหลายมากขึ้นนะครับ รวมถึงแบบพวกระบบที่เขาเรียกว่าอะไรนะ IR
อ่า
การประมวลผลของ IR เนี่ยมันก็จะแบบละเอียดมากขึ้นนะครับในมัลติเอฟเฟก
ใช่ ก็อาจจะใช้งานยุ่งยากหน่อยแต่ว่ามันเป็นตัวจบที่สามารถครอบคลุมทุกการใช้งาน
โอเคครับผมก็สรุปคร่าวๆพี่ NUX MG-30 ราคา 9,000 กว่าบาทใช่ไหมพี่พี่แคทคิดว่าแบบเหมาะกับใครพี่ตัวนี้
ใช่ จริงๆเหมาะกับทั้งคนที่เริ่มต้นหา multi-effect ดีๆสักตัวใช่ไหมหรือว่านักดนตรีกลางคืนนักดนตรีอาชีพที่อยากได้ multi-effect ไปไว้เคลื่อนที่เร็วออกงานโดยที่แบบว่าไม่ราคาไม่ต้องแพงมากและเสียงดีๆ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆแล้วก็อย่างที่พี่ขายในร้านอย่างเงี้ยลูกค้าก็ซื้อเยอะเอาไปใช้ออกงานเอาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเสียงมันสามารถใช้งานแบบนั้นได้เลย
ครับผม อืม ครับแบบว่าใช้ลุยๆอะไรอย่างเงี้ยนะพี่
ใช่ ใช่
NUX MG-30 ก็เป็นคำตอบที่น่าสนใจ
ใช่
และในส่วน Neural DSP ล่ะพี่
ถ้า
ของหนักของหนัก
ถ้าตัวนี้ก็เป็นเหมือนที่บอกไปตอนแรกว่าเป็นตัวจบของยุคนี้เลย
อ่า
เรียกว่าเป็น multi-effect ที่แพงสุดๆเลยก็ได้
ครับผม
ซึ่งการใช้งานก็คือครอบคลุมทุกอย่างเลยเอาไปเล่นสดได้ในสตูดิโอทำเพลงก็ได้
อืม อืม
อะไรพวกนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกการใช้งาน
อืม
ซึ่งมันก็แลกมาด้วยราคาที่สูงแต่ฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยมันครอบคลุมทุกอย่างเลย
ครับผม อืม
เราสามารถเอาเสียงจากข้างนอกมาก็ได้เอาไปโหลด plug-in ของ Neural DSP มาลงเครื่องได้เสียงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม ครับผม
คุ้ม
ก็แบบทั้งการใช้งานที่มันหลากหลายแล้วก็มิติของเสียงอันนี้เรายังไม่ได้ลองพวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะพี่
ใช่ ใช่อันนี้มาแค่ part amp ล้วนๆ
อันนี้แค่ amp ใช่แค่ part amp เลยนะครับโอเคก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะแบบได้ฟังเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับว่าแบบ มันต่างกันประมาณไหนนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ NUX MG-30 นะครับหรือว่า Neural DSP Quad Cortex นะครับสามารถไปลองด้วยตนเองนะครับได้ที่ Musicarms ทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่ไปลองมาแล้วอาจจะยืมของเพื่อนมาลองอะไรอย่างเงี้ยสามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ของ Musicarms ได้ทุกช่องทางเลยครับ
มีบริการจัดส่งฟรีด้วยครับ
สุดท้ายนะครับฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Musicarms ด้วยนะครับถ้าทุกคนอยากให้เราทดลองอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะรู้อะไรที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมกับพี่แคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.